แนะนำ3วัดสวยจังหวัดกาญจนบุรีที่ไม่ควรพลาดค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาเที่ยวที่วัดถ้ำเสือตั้งอยู่บนเนินเขาที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ทางขึ้นมีบันไดนาค3สายขึ้นเขาสายละ 158 ขั้นค่ะ ด้านซ้ายมือมีรถรางไฟฟ้าสำหรับขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้บริการนะคะ คนไทยค่าบริการขึ้นและลงคนละ 20 บาท ถ้าเป็นคนต่างชาตินะคะ 40 บาทค่ะ ตุ๊กนั่งรถรางขึ้นไปค่ะ สะดวกรวดเร็วดีค่ะ
นะขอเชิญทุกท่านนะครับ
ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หลวงพ่อชินปางประธานพรค่ะ องค์พระสูง 9 วา 9 นิ้ว หน้าตักกว้าง 5 วา 3 ศอก 9 นิ้ว สีทองงดงามค่ะ มาถึงแล้วขอถ่ายรูปเช็คอินหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีพระเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมสีส้ม สูง 69 เมตร กว้าง 29 เมตรค่ะ มีทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ แต่ละชั้นจะมีภาพเขียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ชั้นบนสุดจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียค่ะ และจะได้ชมวิวจากช่องหน้าต่างของพระเจดีย์นะคะ ที่มีอยู่รอบทิศเลย จะได้เห็นวิวแม่น้ำแม่กลอง ภูเขา ทุ่งนา และวัดถ้ำเขาน้อยค่ะ
นะครับ เข้ามาสู่ภายในพระอุโบสถโดยพร้อมเพรียงกันนะ เพื่อเข้ามาไหว้พระขอพรกับหลวงพ่อองค์พระประธานประจำพระอุโบสถวัดถ้ำเสือของเรา หรือว่าจะถวายสังฆทานก็ขอเชิญได้เลยนะครับภายในพระอุโบสถของเราก็เป็นการถวายสังฆทาน
ด้านหน้าจะเห็นวิวแม่น้ำแม่กลองค่ะ พระอุโบสถทรงไทย ประดับลวดลายสวยงามมากค่ะ ด้านในจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมค่ะ ผนังประดับตกแต่งด้วยลายปูนปั้นนูนต่ำ แล้วก็มีสีสันสวยงามค่ะ พามาชมบรรยากาศด้านนอกค่ะ ด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ ด้านหลังจะเป็นวิวท้องทุ่งนาเขียวขจีค่ะ เป็นธรรมชาติสวยงามเลยค่ะ ตุ๊กพามาเที่ยวที่วัดถ้ำพุว่า อยู่ที่ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จุดเด่นของที่นี่ หน้าถ้ำมีปราสาทหินทรายรูปแบบศิลปะขอมโบราณประยุกต์ขนาดใหญ่ สีน้ำตาลแดง มีลวดลายปาณีต ดูสวยงามมากเลยค่ะ มาถึงแล้วขอถ่ายรูปเช็คอินที่นี่กันหน่อยค่ะ ไปค่ะ เข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ห้ามพลาดเดินลงไปที่ถ้ำพญานาคาและสะดือโบสถ์ค่ะ ไปค่ะ ตุ๊กพาเดินลงมาชมบรรยากาศภายในถ้ำนะคะ ด้านล่างจะเป็นบรรยากาศที่กว้างกว่านี้นะคะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ
ถ่ายธรรมชาติได้
ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อย เป็นธรรมชาติสวยงามมากค่ะ มีพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานเป็นพระประธานค่ะ มีพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเมียนมาให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาด้วยค่ะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่กาญจนบุรี วัดนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำเลยค่ะ ตุกพามาเที่ยวที่วัดถ้ำเขาชะอาง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มาถึงฝนกำลังตกอยู่เลยค่ะ พาเข้าไปชมตลาดฮัวกัวซานกันค่ะ ร้านนี้ขายพวกเปาะเปียะทอดค่ะ
รับเลยดูก่อนได้นะคะมะขามป้อมนะคะ
ฝนเริ่มซาแล้วเดี๋ยวตุกพาไปไหว้พระกันค่ะ ทางนี้คือทางขึ้นไปไหว้พระจุดที่1กันค่ะ จุดแรกไหว้แปะกงแปะม่าค่ะ จุดที่2ไหว้ฟ้าดินค่ะ จุดที่3ไหว้อากงเฮ่งเจียค่ะ ไหว้จุดนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดินลอดถ้ำไปจุดต่อไปค่ะ จุดที่ 4 ฉีเทียนน้อยประธานทรัพย์ค่ะ จุดที่ 5 กุเวรน้อยมั่งมี คือท้าวเวสสุวรรณปางเด็กค่ะ จุดที่ 6 เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนนิยมถ่ายรูปค่ะ